กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอเรื่อง Application แนะนำคาเฟ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มนะคะก็มีดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสติฐาโรยร่วงค่ะ และก็นางสาวนงนภัสปานรงค์นางสาวปุณดาดงมุสิทธิ์ค่ะ ประเด็นคำถามนะคะทำอย่างไรจึงจะทราบตำแหน่งที่อยู่ของร้านได้อย่างรวดเร็ว ทำอย่างไรจึงจะทราบข่าวสารต่างๆ โปรโมชั่นจากทางร้าน และทำอย่างไรจะได้ตัดสินใจในการเลือกคาเฟ่ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นที่มาและความสำคัญค่ะ ในปัจจุบันนะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย แต่หากนึกถึงที่ที่บรรยากาศดีสงบ มีอาหารเครื่องดื่มมากมาย และยังมีสถานที่สวยๆ ให้ถ่ายรูป ก็ต้องคิดถึงร้านคาเฟ่ต่างๆ ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพบปะเพื่อนๆ ไปหามุมสงบๆในการทำงานและอ่านหนังสือ ทางคณะผู้จัดทำจึงได้พัฒนา Application แนะนำคาเฟ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อให้ผู้ใช้งานมีตัวเลือกในการเลือกคาเฟ่ได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นวัตถุประสงค์ค่ะ เพื่อพัฒนา Application แนะนำคาเฟ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ และก็เพื่อศึกษาความพึงพอใจของ Application แนะนำคาเฟ่ในสุราษฎร์ธานี เพื่อลดระยะเวลาในการเลือกคาเฟ่และเพื่อเพิ่มความสะดวกในการเลือกคาเฟ่ค่ะ สมมติฐานนะคะ ผู้ใช้งานสามารถเลือกคาเฟ่ได้สะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นขอบเขตการศึกษาค่ะ เราศึกษากันที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยานะคะ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะนะคะ คาเฟ่ คาเฟ่ก็คือร้านกาแฟหรือคาเฟ่เป็นร้านประกอบกิจการเกี่ยวกับกาแฟ ลักษณะร้านแบบคาเฟ่นั้นเป็นการผสมรูปแบบระหว่างภัตตาคารและบาร์เข้าด้วยกัน โดยทั่วไปคาเฟ่จะไม่สามารถนำจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ จะเน้นไปที่เครื่องดื่มประเภท กาแฟชาหรือช็อกโกแลตหรือและมีอาจจะมีอาหารว่างเช่นซุปแซนด์วิช ขนมอบขนมหวานที่เสิร์ฟเคียงกับเครื่องดื่มเช่นเค้กหรือคุกกี้ให้บริการด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นข้อมูลหรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งเราจะได้ศึกษามาจากเว็บทั้งสามเว็บนี้ค่ะ ซึ่งจะมีเว็บรวม เว็บรวมคาเฟ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เอาใจสายชิล หก คาเฟ่สุราษฎร์บรรยากาศดีที่ต้องเช็คอิน แล้วก็ ห้า คาเฟ่สุดชิคค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการดำเนินการค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นการดำเนินการค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ ซอฟต์แวร์ที่ใช้นะคะก็จะมี Google Chrome AppSheet Canva Google Maps และ Google Sheet ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการพัฒนาโครงงานด้านเทคโนโลยี หก ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะกำหนดปัญหาค่ะทำอย่างไรจึงจะสามารถเลือกคาเฟ่ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ วิเคราะห์ระบบค่ะ ระบบเดิมนะคะ เราจะ search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต หรือว่าสอบถามจากเพื่อนๆค่ะ ส่วนระบบใหม่นะคะ เราก็จะจัดทำ Application แนะนำคาเฟ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีในสุราษฎร์ธานี ประกอบด้วยรายชื่อและภาพประกอบร้านที่แนะนำ เบอร์โทรศัพท์และ เฟซบุ๊ก ของร้าน ตำแหน่งที่ตั้งของร้าน ข่าวสารต่างๆ และโปรโมชั่นจากทางร้านค่ะ สามนะคะ การออกแบบระบบค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่าง Application ของเรานะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างการออกแบบตารางค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างการออกแบบตารางใน AppSheet ค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ พัฒนาและทดสอบระบบค่ะ นี่คือตัวอย่างค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่าง ยู เอ็กซ์ นะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ ติดตั้งระบบค่ะ เราจะส่งลิงก์ผ่านทางอีเมลให้ผู้ใช้งานค่ะ ขั้นตอนที่หกนะคะ บำรุงรักษาค่ะ เราจะทดลองใช้ Application หากพบข้อผิดพลาดนะคะ เราจะทำการแก้ไขทันที และเราจะหมั่นอัปเดตข้อมูลใน Application ให้เป็นปัจจุบัน และพัฒนา Application อยู่เสมอค่ะ ผลการศึกษานะคะ การพัฒนาโครงงานเรื่อง Application แนะนำคาเฟ่ในสุราษฎร์ธานีนะคะ เป็นการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคาเฟ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในรูปแบบ Application โดยคณะผู้จัดทำได้ดำเนินงานตามขั้นตอนที่วางแผนไว้ และได้นำเสนอผลงานในรูปแบบ ออนไลน์ เพื่อให้สามารถสืบค้นและง่ายต่อการศึกษาค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่าง Application ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นการทดลองการใช้ Application ค่ะ เดี๋ยวครูให้หน่อยค่ะ เป็นการทดลองการใช้ Application นะคะ โดยเราเมื่อเราเปิดแอปมานะคะ เราก็จะเจอกับหน้า Home ค่ะ โดยเราจะเจอเมนูได้ทางด้านข้าง และเมนูหลักนะคะ จะเจอได้ที่ปุ่มกดที่เป็นรูปดอกไม้ค่ะ เมื่อกดเข้าไปนะคะ จะเจอกับ Where is it ก็คือจะเป็นให้ทราบตำแหน่งที่ตั้งของร้านคาเฟ่ต่างๆค่ะ และมีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นจะเป็นโปรโมชั่นของทางร้านต่างๆ Where to go จะเป็นข้อมูลทั่วไปของคาเฟ่ และรีวิวจะเป็นรีวิวจากผู้ใช้งานค่ะ โดยในคาเฟ่ของเรานะคะ ก็จะมีรูปโลโก้คาเฟ่ ชื่อร้าน เบอร์โทรศัพท์ การรีวิวจากแอดมิน และก็ที่ตั้ง มีการระบุว่ามี Wi-Fi หรือไม่ เวลาเปิดเวลาปิด และรูปแนะนำค่ะ เมื่อเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเจอรีวิวของผู้ที่ใช้ Application นี้ค่ะ ต่อไปนะคะ Where is it Where is it จะใช้บอกแค่ที่ตั้งเท่านั้นค่ะ เพราะบางคนอาจจะอยากอยากมีคาเฟ่ที่อยากไปอยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าที่ตั้งอยู่ที่ไหนก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องไปเลื่อนหาข้อมูลเยอะค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโปรโมชั่นค่ะ โดยในโปรโมชั่นนะคะ ก็จะมีรายละเอียดของโปรโมชั่น และก็มีชื่อร้าน รูปแนะนำค่ะ ซึ่งเมื่อเรากดตรงนี้นะคะ เราก็จะไปถึงร้านค่ะ ข้อมูลของร้านโดยทั่วไปค่ะ ส่วนในรีวิวนะคะ ในส่วนของรีวิว ส่วนนี้จะเป็นส่วนของผู้ใช้งานค่ะ โดยผู้ใช้งานสามารถลบและแก้ไขได้ตลอดเวลาค่ะ เราสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยคลิกเข้าไปเลยค่ะ ก็จะเจอว่าร้านนี้ชื่อร้านอะไร เขาให้คะแนนเท่าไหร่ มีรีวิวยังไงบ้าง แล้วก็มีรูปแนะนำค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ เราก็จะเจอกับทางหน้าร้านค่ะ นี่ค่ะ รีวิวเมื่อกี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ในส่วนของเมนูรองนะคะ ตรงนี้ก็จะมี Producer เป็นข้อมูลของผู้ผลิตแอปค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอ
ขออภัย